ว่าชะมุดตายน้องเอาต่อเขาผมเน็กหน่อยอ๋อตายแล้วน้องเอาต่อเอาคนเดียวกันอีกคนเดียวนั่นแหละสะมุดน้องตายกับพวนั้นนี่เอาต่อจำทายคาเทลเลยนะ กัสบสวัสดีได้สวัสดีได้พี่น้องเด้อเนาะเบิร์ตคู่สู่สู่คนพี่น้องเลยเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องของมยวยย่าสแตนอ่อนาะพี่น้องเอ้าพี่น้องเลยมาพ่อมาเจอกับมยวยย่าในตอนนี้พอดีว่าทางมวยยาวนี่อ่ามาอัปเดตเบิรงกเพื่อนซานาน,าน้องตาเพื่อนพี่น้องเลยเนาะพอดี่าทางน้องตาก็ซื้อปูนซื้อยางมากพ่อแบบพี่น้องเลยเอ้าพี่ตาวาสิครับอัปเดตเบิรงพี่น้องกับซื้อกระสอบกัำลังมากินเท้าอยู่เพื่อนซานน้องตาเลยเนาะ มีแต่เนยยางอยู่พี่น้องเวลาสื่อมาในมื่อเนี้ยพี่น้องเลยมุนกําลังเทพื้นแล้วพี่น้องโอ้ถือว่าจวดจัดแน่ว่าอยู่พี่น้องเลยบานกับไม่แต่ติดบานประตูเนาะอ่าเด้อปาัะพี่น้องไปกินข้าวกินน้ำน้ำกันพี่น้องเลยมุ่นอ่าโฮเซลเนาะอยู่ทางในปู๊พี่น้องเลยอ่ะโอเคพี่น้องจะไปย้ายที่เข้าไปอ่ายามย้ำๆกับอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิรงเนาะ ามาเนี่ยไก่สีลมเลยพี่น้องก็อยากเข้าบาทเนี่ยสีลมเนาะกาลังงานอยู่ในขั้นตอนเทพ,พื้นต้วนี่โอ้โอ่าเด้อร์างตอนกินข้าวเที่ยงเรียบร้อยแล้วบ่อยเนาะสบายดีเดอ้อสร้างเนาะโอยพี่น้องเลยสบายดีน้องละโดยสบายดีย่างไงกินข้าวแล้วบ่ เออกินได้ถ <'s> ูกบ่อ้าวมันคือเก่านะจัเห็นอันนี้นะเห็นบ่เออสิกินล่ะเนาะมีซํานี้แหละแม่นมากินข้าวเช้าอยู่นี่พี่นงอ้ยอ่กินข้าวเช้าหม่นั้นน่ะเห็นอยู่รถันแม่นบ่รถไอ้บุญมกระจงหน้านี่แม่นว่ามผ่านกันเด้อ่คือบ่มีปายว่าซั่นนะรีกันอยู่แล้วมันฮีบ่อ๋อ ป้ายมันพอดีเฮียได้ชันอ่างมได้แล้วเจ็บได้แล้วตกน้ำตกน้ำเลยลุยนน้ำเด้ว่าอยู่รถไอ้บุญเราได้ไป้ายแล้วอนะอืโอโว้ยเนาะไปได้หมากนี่มาได้ไส้หนิอยากกิน,นอะไรเนาะเออหมากละหาพันจะซื้อพไดีกินน้ำข่อยอย่ามาทำลายหาพันนี่12 ย่างละ20นี่20 10เออมั5,000นี่โอ้เออที่ไปที่มันได้เจ้าก็ชองมากเจ้าอิ่มไดนี่20,000นี่บ่ได้อิ่มเด้อข่อยน่ะนั่นถ้าบ่อิ่มก40,000บดลุดให้50เนาะเจ้าก็ได้เจ้าก็ซื้อกันบ่เออเออยาดะบ่ซื้อก็ให้กินบ่เป็นหยังให้กินให้กินอยู่บ่เออกินได้เนาะกินได้ิตแกงน้ําไม้นะเออๆกินนํากันแงักเลยเนาะตกกินเาอยู่เงไง เอาอยกว่าหวยสิเดอกเนาะกินแล้วกินน้ำกันแล้วโมกินบ่กินกินกินก็นังเทพืชบ่แม่นแม่เรียบร้อยเนาะเอาให้มันเล้ยเลยพูดเทพืชนี่บ่เมื่อนี่พอเลี่ยอยู่เด็กรับตายให้กันแล้วบ่แม่นแต่ว่ายันน้ำหมดทันตัววิทย์นะคิดว่าเอาแต่ทำไงบ่น้าอ๋อว่าสะตายในวัยมันนุ่มไปใช่ไหม โอ้เจ oh! ah, ้าเจ้าไปท้วงเบ้งเจ้าเป็นอะไรยังไงอล้วนาทีแล้วเอาลูกมานี่นะนาทีแล้วลูกเอาเอฟซีอ่ะเอฟซีน่ะบุญญาแห้ชซาต้าเห็ดเรื่อนักเอฟซีนั่งน้ำไหลาแล้วหิวนู่นหิวนั่นบัตสต้าแล้วบัตดุบ่นุ่มอ่ะใช่ลูกกับแค้นใจเราอ่ะเห็ดเองอืเรื่องดีด้วยนะบ่อยกับน้อง นี่ก็แก้ตัวให้ตะดองก้อนใส่กระดานเออแบบทันใจอันเมียนะเนออแบบทันใจเมียลาว่าเออแต่เราก็ดูอยู่โอยโดยกินข้าวได้ซะกินข้าวได้กินแล้วเียน่หากินแล้วจ้าไอ้แซงได้ซะกินกินแล้วแต่ว่ายอมมากก็กินอีกแบบนี้จังแล้วเขาเลิ่กจะหามเตียงวะนี่ก็ได้เลยได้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 เออได้เริ่มอาบแดดฮะ พี่น้องเลยเนาะเป็นกระร่งอันอะไรมาี่เเด็นเทีพี่้องเลยเนาะปลา่นจะไปก็น้องจมหรือว่าไปก็น้องจมปลาเห็นหอบุวดคึกๆนเลยมึงต้องแพอาไปนะ ทีมงานแวแก้วถึงใช้นีกินเลี้ยงมาจักวันนี้เดาเด้พี่น้องเด้เสอง่บ่เออยนหน่อเมบบดบุคคลเลยดิต้งประตูปตีเลยเห็นที่งานแถวอ้ยเพินสมได้มีอ้านาะมีน้องพี้น้องมวยด้วยน้องมวยอ่แวแก้วนาะบ่ไข่เนาะแต่จะน้องมิ้นตกมิ้นตานะแต่บดที่เลยเอาไปเรียงมุกระทนะแต่เบิรนอย่งดนะปิดจบคื่อล้วนะตามเบิง์เลยอ่อง โอ้แด oh. เดีปล่อยเนาะแดดว,วันนี้เรื่องน,ะนั้นได้แทนเนาะอันบานประตูด้ยโอ้บานประตูบ่ามาแล้วอเพราะอันติดเลยบ่ทางนี้ว่าติดแต่ว่าโอ้เป็นตะคุมรคาคาแต่หนึ่งล้านสี่แสนก็มหาสิพันกี่ติดบ่นะแม่ติดบ่ทั้องอันใหญ่นะอันใหญ่อันน้อยพอาติดวะรวมบ่นอะ บ้านเลยนะบ้านซีแสนหายกันบ่เลยดิเอาน่ะคนไล่อยู่น่ะบ่แต่ว่าจะตื้อใหม่ก็นแค่นีเพื่อนว่ะโอ้คนไล่เอาราคาแต่เข้าอ่อีกผู้อีกผู้อีกแต่เพื่อนเคยเอาเพื่อนได้เออบ่อนได้ว่าอะไรคขึ้นคือมือนี้ได้อันนะได้ฉันตื้อใหม่เพื่อนกค่นี้คือเพื่อนบ่แล้วเออเนาะพี่น้องเลยไอฉันตื้อ่าถือได้หนิเพี่น้องบ่ถือกค่นี้ราทิตย์เอาบานละบานละรันละแสบบ่ บานหน่อยบ่เบินบานละหกเจ็ดสิบนี่ไหกสิบพันด้วยดีบหนึ่งเชนหานาอยากมือนี่บ่ะอันนี้กระซางโบก็เ่อเาเก่าเดกชาเราก่อก็ได้กันได้เห็นเราก่ออยู่โอ้เนี่ซางบ่มันกระชุดอยู่เนี่ซางนเนาะ คือได้เกิดการเกิดลาม่าบ่เมื่อน่ะใหญน้องตาหาข่อยสร้างกินกระพิดบ่เออเด็กน้องคนย่านน้องตาเมื่อยโอ้ชาเห็ดมานี่กะเท้าของเฮือนน่ะเนาะวะเนาะยันน้องตาเมื่อยกับโย่เออไ่ต้องเอาเถอเฮือนน้องตาเนาะเดี๋ยอันเอา่ออเดี๋ยว ก็ต้องเอาเพื่อนนั่นแหละแันเงินมื่อยกันเลยแต่ว่ามันกบบนีเล็กๆน,น้อยๆยังบอกแต่ว่าบอเต้าแบบมันมันมันบมเมนนี้เนีเนาะเจ้าของเพื่อนแหละพี่น้องต้องดูแลแขกที่สุดแต่ลนะแต่ว่าชวนแต่ว่าห่างเชียงชวนลายเพื่อนก็ว่าเออกระเลี้ยงแหละ,ะ <ừ> ประมาณมห่อยี<ฮ>่ส<ฮ>ิบมิ้นต์เลยพี่น้องเนาะผู่คนคนแต่ว่าเมนเน้่ยถ้าจ้างเลยจะไปยุ่งยากยังบม่ใั่ โอ้โหมันมองเห็นแตนั่นอะไรพี่น้องไงบ้านเฮาเนาะเพื่อนเห็นบ้านเพื่อนมาลากมาเพื่อนแบบพี่แบบน้องกันนะบ้านเฮาแบบมาเนี่ยคะ <มา S 2> นี่ยังกระชูกันกินแล้วนะบัตรเอาคา่าจ้างเพลงกบกว่าเพลงอยู่ทางเหนือได้ยินประตุลอกทางแล้วเนาะนับแต่ปีเด็กไปนวดคนไล่แล้วเหรอเนาะแมนออนี่คนยังเป็น้นไล่เด้ทางเหนือแต่แต่ประเด็กไปนวดเราได้เสียงเลยเนาะอู้ววววอันนี้เป็นเห็ดสองสั้นบ้านอันเล็กเลย เออเล็กเล็กหน่อยคนสีเอามันอยู่ในระวางกลางนะอ่าแดีว่าต้องลุงไทยมีปูนต้องเพิ่งไทยมีปูนเล็กอยู่กลางอยู่นะมันจะแนบถนงโอ้ขี่ควายปูนมีลุงเมืนกันนี่น้ำหนกนู้นเนาะอืมโูดูมันนี่ซ่อมตัวบานประตูเนี่ยหรมันเอาเพิ่นเมื่อเนาะเอานับตัวเทพืึ้นได้มันเอาเพิ่นเมื่อบ่ะเมื่อแต่ว่าปิดบาน อนมื้ออื่นน่ะแม่นทําไมเออโบกคานี่แล้วก็เฮ็ดหัวมันไดมันมื้อหือนะประตูนี่โอ้อือมลอะดุกติงบ่ได้่อาัวดนี่โอ้อันนี้นะอันนี้ยังได้ว่ามีกตมติงออนีก่อนอ่าทางเบิ่งเนาะทางปู่ย่าูเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นเห็นตัวนี้แล้วเพิ่นสิว่าจังได๋ตกงว่ากันนะใส่ติงก็ทําความสาดง่ายพี่น้องอ้ เดี๋ยเวลาทำกับสะนะเนาะแต่แต่ผมใช้ลูกติ่งก็เห็นนะบางคนเพิ่นก็เห็ตบล็อกนะบล็อกตัวเป็นหูกลางงามอยู่บางคนก็ใส่เล็กเอาใช่เปล่าเดี๋ยวเรียนเองครับใส่เล็กใส่เล็กกระเซ็บล็อกตตัวแรกเบิดก็เก็บลายกันทำฟางเพิ่นก็คิดคิดว่าเล็กก็บล็อกตัวเริ่มเปลืองวกะเห็ดเห็ดฮาวอันขนักมันเล็กก็บล็อก

อยู่ทบหัามกับหเขาสู่ดีเด๋ยอ่าไม่คุงามเด้ดยาว่าอะไรไม่ต้องเลยดูชิ้นขาดน้ำกันเป็นมูกันเลยนอเลยอ่าพอมาตูนกับผ้าเบาอนาป้องไปแล้วเป็นาวเป็นมูอ่านต้องกะนี่ไงลูกฮจบอกเรืวันบอกเรยังเรืองออกสบายดีสบายดีะ รถไล่เลยรถเด้อเข่าเด้อตุ้ยพ่นแล้วเจ้านะโอ้ยกินวีนึงก็ให้เนาะวีก็ให้มาหน่อยอีก่านั่นคิดเข่ามือสองข้าเพื่อนมือสามบ่โยงแค่เนี้ยพออยู่บ่ฮะอยงแค่เนี้ยพออยู่บ่โอ้ปั่นมากับมือได้เอ้ยลูกลูกอ่ะตัวเองรถคืบหนึ่งขากันขาเข่าแค่จะปั่นมาเป็นเนาะ เด็กๆอย่างพวนเคมพักเมกคนเค็ได้ทั้งนี้ในเขาบ่งก็ได้เนาะดีแปหอย้หอยไก่ก็ว่ารหอยแตงวาหยบุ้ปีอือหอยกวานนลอยงประทับประทับตาไว้นะพี่นงเอ้ามีอะไมีมีอะไรยางอยได้พี่น้องเลยก็บพี่เขามากมา้กันอ่ามาชิมนั่งกินน้ำดี่ะขั้นระดับปุ๊บไม่

ิาอืก้อยปานินยปานินดย,ออย,นอยเอาไรองเลบียดไม่เยงเละไเียดกินน้ำกันบ่ถ้าบ่ก,กินบ่แค่เบิดก็ได้นองไอครื่งนึนงก็ได้พอพอมาเแต่น้ำแล้อนะมาลดอ <ป ham? S 2> มากับปานีก็ได้เอ้เป็นเขาไอตาไอเบียดด ขาเจ้าไปยืนประตูน uh, well, yeah, uh. ์ได้บาทไหมอันนี้บเกก็นยังน่อยยเจ้าตอนนั้นเราถือไปอ้จกินแต่ล้มืฮะอ้อไปเออเป็นแน้องจอมัอยู่บหเนาะยูเราหน้าแล้เนาะเนาะไปใช้โอ้ย้องดาครอาพี่น้องเลยน้องตาอันาแก้วข่าให้เยากัะน้าไห้ใช่ไหเนาะพ่เป็นนวารัดาดไปก่อนเลย S <s <we ak> เคนกำลังสีพิมพ์นะตอนนี้นะกำลังสีพิมพ์ให้เลย <S <s <we ak> ุดดก,ก่อน,นิฮะยุดก่อนเลย<อ>ยุดกอ่อนจะพอ่พอจะพ่อระบายกันเลยพีนานา่น้องเลยอ้าวมานี่คือมาที่สองมาเนี่เน้อง,าาอง้องแวตาเพิ่นเจ๊พ่อเจ๊พ่องกินมะเขาะลายเพิ่อนนะเห็นว่าแล้วเนาะสะเนาะพอกินมะคขาะมะเขาะเนาะว่าทงไซยอยูุวานเพิ่อนไปยังหมู่เพิ่นมีโคบมีครัวเด้ยันว่า หากินเบียร์กับโม,มกับเสลวโบแห้งจัก,กวะ่ะโอ้บางคากินม,มเาเขา้ะไล้ค่าง้อขาอย่างบ่ลงง้อพี่ที่ง้อที่อย่างบ่ อย่ามีอย่าเขาย่าบ้านเจ้าเนี้ยเขาย่าสิดีเดีขี่มาท่านะกระเจียบท้องนั่นทว่ากินมะข้อเจ็บข้อไงเอ้่าไปน้ำเด้ออืด้ยดเนาะเรียบด้อยล้วบาแต่อันวจดกินดกินกินกิยาไปเลือกเอาแล้วบางเรื่อไม่ก็ว่าหยอกเิดอกว่าให้ชื่อก็ให้ชื่อดอกก้าวนได้เหเอาแล้วผมตัวเองนี่น่ชื่อม่าเห็บเผาผมนี่นี่ท่านัเออวินนแ้ ไร่นี่ชื่ออาพเทาก็คยงบอกค่ะก็ปะเท่าบเนี่ยวได็มากไดกันเท่าไม่เท่าท่นได้กินไหมับเท่าไม่เท่าท่านได้กินป่ะคนมากช่ไมเด้อฮะได้กมาแง่ผงน้อยก็ไปเรื่องเขามีเท่่เัอจได้น่ะโอ้ยชื่อสามดินชื่อมาเสยอีเด็กคนมาชื่ออิดรอกับพายมาสีข้อมีบดเลยขว่เรียบว้อย บได้ข yeah. ัวแล้วบชื okay. ่อมื่อกี้ชันจางเลยโอ้โหว้ยจะไปฮักมาให้จะง่เอลาก้าเอากลแ่เอาเท่มีอยู่ปะไท่สิบโม่มแล้วบไปน่ยบไปนี่ยาไปเนเนาะคลิตัวอะไรอ้าวกังกินบอ่รอบ้างอะกลกินบอชได้จะกินบี่กินอีกโอเคร่างก้นเนาะร่างเลยเนาะ ตาอนมันอยู่ทงด้แต่ต้องล่างหมตำามลักมันนี่ต้องเขาแสเสรบล่างเนี้ยวนวนเอาหน้ามาให้ละเอายังก็ถือไปล่างแล้วนี่เอาเอาเดี๋ยวมาหาทางกันมามืดก่อนเชียงเลยตื่นนะบ่ดูล่ะอืมตื่นจะโดนห่อนจ้ะห่อนมาจ้ะหันไว้

เอาแล้วไปได้ป่ะเดียวขึ้นอยู่บ่อ่ะแงินขึ้นไม่หรอกแล้วกันที่ประเดี๋ยวเทียวมันรู้คนเดียวบ้าตาหัวเฮ็ดแล้วแต่ผมมีบุหรี่กล้าสามาเลยฮะผมมีคนอยาะเวนอะเพราะก็มีมีมีคนเบาแบบนี้ป่ะตาเบาอะไรตามที่บ่าตูนสวนจะคอยฟังไหบ่าวตูนไม่ต้องเข้าไปหรอกให้บ่าวตาเขาคุมแล้วน่ะ อันนี้ก็เห็นเผนมิ PI, andal, ่นมาทั้งช่องน้องเมลตาในช่องโมใหญ่บอต้าหิบมากเลยไหบอต้าว่ายันวิวมันบอแตกบอต้าวิวแตกบุบกต้องแปดบอต้าบอต้าต่หางูขู่แต่ข้าวแม่นมาดิเงียบหายเลยเงียบหายเลยอ่าโมเป็นยังน้องไปลองเลยกินกินกินเนาะเดี๋ยวจังหวะกลัาแฟบังฟางก่อนเดี๋ยวฉันกลับมากินไปลองเลยเนาะเย็นๆนะเดี๋ยวอันนี้ได้ Ô, chưa được một cái gì, này thì chưa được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  đấy được chưa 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 Bỏ เนาะบักไข้มากมันซิเด้เนาะไปหมากมันโยมักเอาให้ซบานปากค้างเด้อะเนาะมัล้วไวเอ้าบ่น้อยปไดด้มันก็แมดแมดปลาเฮ็ดได้เบิดโยบ่เฮ็ดพอดีให้พอดีเวลาเฮาเวลาเฮายกตู้ยกเครื่องยกของมันยากเฮ็ดง่ายก็เฮดก็ลาก็แม่นอยู่้กาง็เฮ็ดได้โคงการนี่ว่าในโครงการนี่ๆโดยอันนี้เทมื้อนี้บ่ได้อ้ โอ้ตาข้างนี้่ังกข้างนี้มื่อนี้เนาะนี่ใหม่ๆสดๆใหม่สดเลยมาด้าอกมามาแต่จากมุ้งนาะไม่เช้านี่เป็ดมุ้ปลายเือมาพี่แบบเปดมุ้งเปดมุ้งโอ้หนี่านังยังไงมันเลี้วว่ะ ไขึ้นมาเฉยๆนงม้าท่านได้ดมแก้มลูกนาเฮงยังมาเลยหอมแก้มแม่ท่านก็ได้หรอกแม่เนาะแมังกไอหอมมาเลยเนคือดิกี้วะดิกี้ใกล้ขึกับหอมพ่นเล้วะมีทาคีมอยู่ขึ้นหัวหอมบอกไปได้เมือนเวาา้อเพื่อนหัวเตกเ้อ ูบอยเปลนไปเด้เนาะบุปิดสิแม่ีออยคัดตนกระตูขึกันคือหอมก็ไข้เขเหี่ยวัาท่าอยู่เนาะแมนต่ันผู้ชายหอหมห่วยหรื่าตีนขี้งคือก็ได้กินแล้วไหกินนะวู้บะึกมตีงนะกายื่อก็กินแลแต่ว่าแต่ว่าน้ำหอมคือแท่เเก่าอยู่เนาะอันเก่าเลยจมจ Minh cưới sĩ chung đi. Chăm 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 เป็นน free, ่ลอกกัเนาะโอ้มาเห็ดตำผัวได้พี่น้องเลป้าอ้สมการมาในชาปีแล้นี่กินรังกินเวแล้วป้าผัว่ไ้จักเผัวเยผัวมีเนวนะนี่เรผานกเบเีโเมอวานนึงก็เยอะแยนก้อุิโมาคนดียวกูชาวเชลเดโอ้ยกูชาก็ชวนไปคุกิโีกแล้วเนาะป้าจะก้อนละมือคุิโลก็แล้ว ผู้ไทยใช่ไเนาะเราคนผู้ไทยใช่ไพี่น้องเลยไม่มาแล้วไงแม่ใช่พอแล้วคนอาผู้ไทยนี่ก็แบบมาแต่เมืองพีนผู้ตีเนาะแม่โอ้หะพ่อแม่ก็มาแต่เมืองพีนเออลูกก็ลายเกินอันนี้แล้วลายเผาพี่น้องบ้านเผานี่โอ้ยน้องจะเพิ่นเผาอย่างนี้ยลายพี่น้องเลย ไม่ใช่โปรดกับเผาไผ่กับมีกันเนาะมีผสมประทานกันอยู่ไก่เลยแม่ผสมหมูชนเผาตะมุตะมีโอ้หร้ายอะไรชนเผายังมีลูกสาวแล้วหรอเห็ดเกลือนไปเทิงกุ้งไหมนะจังหวะเร้่อเถิงเกลือนี่มีลูกสาวเลยเห็ดเกลือนไปเทิงกุ้งไหมว่าไปล้มกัวบินขึ้นไปทำลูกสาวมักเลยก็เมนโบตั้หัวมัดได้ใช่ทำลูกสาวถึงใจแล้วก็บินขึ้นไปหอดกระทบ คนใดบ่มักเราช่องเบิ <refugees forever> ้งก็เอาได้ตัดหัวมันได้ปุ๊บขึ้นมาได้ทีัดำตั้มตึงตัดไดนบางคนช่วยตัดอึ้นมาได้ไหนบางคนก็ไปดูดกับคำเบิ้งเทีงเบิ้งคาอะไรก็โดนตุยล้มคนน่ะอีกเคยเจอเช่นเผาอีเช่นเผาหนึ่งนะเห็นในคลิปหรอกยากไล่ไปไปขมคืนรถเอาเมนดิอันนี้น่ะในอันนี้น่ะในในในช่อง เบากเบาอย่างคนไทยทำเลยถ้ามากไปอะไรก็เป็นไปรถไปไปปั้มเอาเนตกลางทางอะไรก็มาเป็นเป็นเมียแล้บ้านเราต่องเงินเนาะคนย่อน้องสาวเมียอีกนี่แล้วอลไรก็เบ็เอาแล้วเขาเอาเลยแต่ว่าเขาเขาเฮ็ดได้เทพผูเมียได้คนอื่นเขาเฮ็ดมาได้แต่ว่าไปกลุ่มไปกลุ่มอยู่คนอื่นกับเวกไหนนะวันนี้เจ้าก็ต้องเอาผู้เจ้าคุมนั่นแหละแมคิดอะไก็ต้องคุมมมซะก่อน เลยที่ว่าคุณเลยที่ว่าผู้ยิ่งที่เต็มใจว่าเต็มใจครับบุกเกียวเลยกุมเลยกุมมาเลยโอ้ไมมาชิมบะเพร่เขาบอกหนึ่เลยบอกพิ่นโมใหม่บอกหนอนแล้วก็ยังมีอีกสนเท่านึงที่ผู้ทายนี่มีเมียไตลอดเอาแต่ผู้ญิ่งมี้่งบ่นอะไรมีมีผัวอะไรแต่ว่าอันนี้บริว่าพู้น่าพี่แล้วอันนี้บันมีานนี้งหลนอาชีพเนาะ ตัวนี้มีจะถ่ยหน้าด้วยถยหน้าด้เหมกันนอนเว้นอยู่กันนีแมนจักหาพื้นจักไม่ดำนะแอันนี้คืออย่าคือทั้งส้นผ่าเราวทั้งทังเนื้อนี่เก็บซีโปนะอยู่เชียงควงเลยส่วนมากมีแต่ผู้หญิงเห็ดแมนผู้ชายนอนปิ้นท่องคายาหใช่ปะผู้ชายจะดึงเ่นปิ้นท่องนั้นดึงคว่ำลงดีเลยนะครับเพราะว่าพี่เปิดนั่นเลยะมาีเห็ดกระไุ้แมนนะเปิดให้ สบายทั้งเหนื้อไะไปเกิดเป็นผู้ชายเลสบายแม่ใบหาไแม่ท่านเป็นสบายผู้ชายู้หญิงเลยลำบากเลยนั่นแช่ว่าอ่าเบิ้งเนาะกับผู้ใดเลยกับบ่าวลูกนี้แบบอยู่น้นบุได้อีกเลยเนาะไม่ได้ดอกับไม่ได้มือเพราะว่าเขาแต่งเลยดิใชสมุดว่าสชมุดไอ้ตายน้องเอาโอเขาเหมือนแบบนี้อ้ไอ้ตายแล้วน้องเอาโตเอาคนเดียวกันดิ ทั้งมุลน้องตายกับพวกนั้นนี่เอาต่อจนเขาตายไปแทเลยนะโอ้มังได้สบายอ่งท่เนอเขาป็นแบบนั้นใช่ก็เต็มที่เลยโอ้เป็นขึ้นั่นน่ะเนาะเนาะเหงยาวเงยาวได้ไปยางเลยบ้านนี้เนาะมวนนะบ้านนี้ว่าขเราแหละกับานเออผลเกิดมาไงมวลมวมวเนาะบืนช่วยมร้อยมาผักเร้บืนเนอกินยิร้อยวาเจ้ากะโยชินนมก็ได้ชินนม งานเพื่อนเป็นรบานลายคนผู้ดีลเดี๋ยวพื้นนะให้ชื่น้ำมาผ่านเนาะโดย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 ได้ขืนมากด้ถ้าได้ขืนมากเราก็ไรข้งเบื้องมือทำได้ข้นมากาไแม่นแมแม่นเป็นไงเขานะไปซะเนาะไปหากินข่าวกิ่น้ำกวนบานี้บุตตาไปโดยสบายดีเด้อบตาเด้อเนาะโดยโดยโดยชี่นองเลยสู้ๆพี่นนงเลย เอ้าพี่น้องนี่แหละพี่น้องมุมเพื่อนซานน้องซาเพื่อนในตอนนี้ก็ติดบานประตูแล้วก็แม่นโอเคพี่น้องเนาะก็ถือว่าแล้วเกือบสมบูรณ์เนาะเอาสำหรับคลิปนี้มออยังทิดถูกบอต้องอะไรกับกระพุทษและขอให้แล้วพี่น้องเออเก่งเนาะไม่ยางนะจิโร่บอกใส่ขี่เล่นหน่อยไปใส่พี่น้องเลยสบายดี